ฝนตกปรอยๆมาตั้งแต่หัวค่ำ อนุทินขี่รถมอเตอร์ไซค์คันเดิมที่คู่กันมาหลายปี ลัดเลาะไปตามถนนลูกรังเปียกแฉะเพื่อกลับบ้าน เขาเพิ่งส่งออเดอร์สุดท้ายของวันไปหมาดๆ อาหารอีสานสารพัดเมนู ที่ลูกค้าสั่งจัดเต็มเหมือนมีงานเลี้ยง ทั้งหมดส่งถึงบ้านไม้กลางหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า บ้านห้วยเมียง บรรยากาศตอนเข้าไปก็ปกติดี บ้านเรือนมีไฟ ลูกค้ายิ้มแย้ม จ่ายเงินเรียบร้อย พูดจาเป็นกันเอง ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยสักนิด อนุทินถอนหายใจเบาๆ อย่างโล่งใจ ก่อนจะหันหัวรถกลับออกจากหมู่บ้าน ตั้งใจจะใช้เส้นทางเดิมย้อนกลับออกมา เพื่อลงถนนใหญ่และตรงกลับบ้าน แต่พอเริ่มขับออกมาได้สักพัก เขากลับเริ่มรู้สึกแปลกๆ เส้นทางที่น่าจะจำได้ กลับไม่เหมือนเดิม ถนนที่เคยมีไฟ กลับมืดสนิท บ้านเรือนที่เคยเห็นสองข้างทาง กลับหายไป กลายเป็นป่ารกชัฏ ทุ่งโล่ง และแนวไม้สูงไร้ทิศทาง ไฟหน้ารถสะท้อนกับหมอกฝนบางๆ จนมองอะไรไม่ถนัด อนุทินเริ่มชะลอรถ เขาเปิด จี พี เอส ดู แต่สัญญาณเริ่มอ่อน ข้อมูลกระตุก ภาพค้างบ้างหายบ้าง เขาเริ่มใจคอไม่ดี ขับวนหาทางเดิมกลับ แต่ดูเหมือนยิ่งวนยิ่งหลง เส้นทางเริ่มกลายเป็นทางแคบ ลูกรังผสมดินแดง ไม่มีรอยรถวิ่งผ่าน ไม่มีบ้านคน ไร้เสียงหมา แม้แต่เสียงแมลงยังไม่มี เขาชะลอรถอีกครั้ง ก้มดูหน้าปัด เห็นไฟเตือนน้ำมันรถใกล้หมด เขานึกด่าในใจ น่าจะแวะเติมก่อน ทั้งที่ตอนผ่านยังเหลือไปมองปั๊มหลอดที่ตั้งอยู่หน้าร้านของชำในหมู่บ้าน น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว แต่ยังไม่เห็นแม้แต่บ้านคนสักหลัง เขาขับต่ออีกไม่กี่นาที เครื่องเริ่มสะอึก เสียงเครื่องยนต์หอบอ่อน เหมือนใกล้หมดแรง ท่ามกลางความมืดนั่นเอง เขาก็สังเกตเห็นแสงไฟส่องวูบวาบจากแนวไม้ด้านข้าง มันเป็นแสงจากบ้านไม้หลังเล็ก ที่ดูเหมือนอยู่ลึกเข้าไปในพุ่มไม้นั้น อนุทินชะลอรถแล้วจอดลงตรงไหล่ทาง เพราะทางข้างหน้าลื่นแฉะ รถไม่สามารถขับเข้าไปได้ เขาจึงตัดสินใจ เดินเท้าเข้าไปดู หวังว่าบ้านนั้นจะมีคนอยู่ และอาจพอช่วยเหลือเรื่องน้ำมันหรือที่พักได้บ้าง เขาก้าวเข้าไปในแนวพุ่มไม้ต่ำๆ เสียงรองเท้าย่ำลงในโคลนดังแฉะแฉะ ฝนยังคงตกกระทบใบไม้รอบตัวเขา แสงจากบ้านไม้นั้นยังคงสว่างวูบไหว เหมือนรอใครสักคน เขาเดินเข้าไปใกล้ขึ้นทุกที จนเห็นชัดเจนว่า บ้านนั้นไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสายไฟ ไม่มีเสาไฟเลยสักต้น มีเพียงแสงเทียนเล่มเล็กๆ ที่ตั้งอยู่หน้าประตูไม้ผุพัง เมื่อเขาเดินมาถึง เขาลองเอื้อมมือเคาะประตูเบาๆ มีใครอยู่ไหมครับ ผมหลงทาง น้ำมันจะหมด ขอความช่วยเหลือหน่อยครับ ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ประตูกลับแง้มเปิดเองช้าๆ ส่งเสียงเอียดเบาๆ กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาปะทะจมูกทันที เขายืนลังเลอยู่สักครู่ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจ ก้าวเข้าไปด้านในเพราะไม่มีทางเลือก ในกระท่อมนั้น เงียบกริบ มีเพียงโต๊ะไม้เก่ากับจานชามวางอยู่กลางห้อง อาหารบางจานเหมือนเพิ่งวางได้ไม่นาน แต่กลับเน่าเปื่อยผิดปกติ มีกลิ่นคาวเลือดลอยตลบ และแมลงตอมเป็นฝูง เขาก้าวถอยออกช้าๆ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายฝีเท้าลากกับพื้นไม้เบาๆ ดังมาจากมุมมืดด้านใน เสียงนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ พร้อมเสียงหายใจแรงๆ ต่ำๆ เหมือนเสียงสัตว์ แต่ก็คล้ายเสียงคน มือเย็นเฉียบ คว้าแขนเสื้อเขาไว้จากด้านข้างอย่างไม่ทันตั้งตัว เขาตกใจสุดขีด สะบัดตัวหนีจนเสื้อฉีกขาด แล้ววิ่งพรวดออกจากกระท่อม โดยไม่กล้าหันกลับไปมอง เขาวิ่งฝ่าพงหญ้าไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าไล่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงคำรามต่ำผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามปีนข้ามเนินดิน แต่ลื่นล้มลงไปในหลุมโคลน ขาจมลงไปจนถึงต้นขา เขาพยายามดึงตัวขึ้นมา แต่เหมือนมีมือบางอย่าง จับข้อเท้าเขาไว้แน่น เขาร้องตะโกนสุดเสียง ดึงตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จ กลิ้งตัวหนีออกมาได้ทัน ก่อนที่บางอย่างจะตามมาอีกครั้ง เขาพยายามหลบเข้าไปในพุ่มไม้ กลั้นหายใจเงียบ ดวงตาแดงก่ำของบางสิ่ง ลอยผ่านหน้าเข้าไป มันหยุดยืนอยู่ตรงพุ่มไม้ชั่วครู่ ก่อนจะเดินจากไปช้าๆ เขาค่อยๆ ขยับตัวลุกขึ้น เตรียมจะวิ่งต่อ แต่แล้วมือจากด้านหลังพุ่มไม้ก็จับขาไว้พร้อมเสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหูว่า เอ็งหนีข้าไม่พ้นหรอก อนุทินตะลึงค้างไปชั่ววินาที เขาสะบัดขาหลุดจากมือเย็นเฉียบที่คว้าเขาไว้ แล้วรีบวิ่งหนีต่ออย่างรวดเร็ว เพื่อออกห่างจากพุ่มไม้ตรงนั้น ความกลัวพุ่งทะลุถึงขั้วหัวใจ เขาเริ่มเหนื่อยล้า หายใจหอบเหมือนจะขาดใจ ร่างกายช้ำไปทั้งตัว จากการวิ่งลื่นล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาพยายามแอบหลบใต้โพรงไม้ใหญ่ แต่ในพริบตาเดียวก็มีเสียง แกรกแกรกแกรก ดังขึ้นเหนือศีรษะ เขาเงยหน้าช้าๆ แล้วเห็นเงาบางอย่าง นั่งอยู่บนโพรงไม้ ดวงตาแดงก่ำจ้องเขาไม่กระพริบ พร้อมสยะยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมเรียงราย เขารีบพุ่งตัวออกมาทันที ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เขาขึ้นเนินไปเจอทางดินแฉะที่คล้ายถนนเก่า เป็นแนวยาวเลือนลางที่พาเขาลึกเข้าไปอีก เวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้ แรงเริ่มหมด มือเย็นชืด เขาหยุดพักข้างต้นไม้หอบหายใจ ขณะนั้นเอง เขาสังเกตเห็นบางอย่างแปลกตาบนพื้น มันคือเศษผ้าจีวรพระ ฉีกขาดบางส่วน ตกอยู่ข้างกอหญ้า เขาหยิบขึ้นมาดูด้วยความงุนงง แล้วเริ่มมีความหวังว่า อาจมีพระอยู่แถวนี้ แต่ยังไม่ทันคิดอะไร เสียงดังซวบ ก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านหลัง เงาดำรูปร่างเหมือนคน แต่เดินสี่ขา พุ่งผ่านหลังเข้าไปช้าๆ พร้อมเสียงสุดดมรุนแรง เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังเล่นกับเหยื่อ อนุทินไม่กล้าขยับ ได้แต่กลั้นหายใจนั่งตัวสั่นจากความเหน็บหนาวและความกลัวอยู่ในซอกของรากไม้ใหญ่ สวดมนต์ในใจแบบที่จำได้มั่วๆทั้งบท เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง เขาตัดสินใจลุกขึ้นอีกครั้ง ถ้าฝืนสร้างอยู่แบบนี้ คงได้หนาวตาย อนุทินค่อยๆเดินตามร่องน้ำเล็กๆ ที่พบน่าจะเป็นทางธรรมชาติของลำธารสายเก่า หวังจะทาไปถึงหมู่บ้านหรือถนน แต่ยิ่งเดินยิ่งลึก เสียงแปลกประหลาดเริ่มแว่วมาไม่หยุด บางครั้งเหมือนเสียงหัวเราะเด็ก บางครั้งเหมือนเสียงคนกินอะไรอยู่ เขาพยายามไม่สนใจ แต่แล้วเขาก็สะดุดเข้ากับหลุมบางอย่าง หลุมเล็กๆ ลึกไม่เกินหนึ่งเมตร แต่ด้านในเต็มไปด้วยกองกระดูกแห้งกระจัดกระจาย บางชิ้นยังมีเศษเนื้อติดอยู่ บางชิ้นดูใหม่ บางชิ้นเป็นเศษเสื้อผ้าเปื้อนเลือด อนุทินผงะ ถอยหลังจนล้ม เขาแทบคลานหนีจากตรงนั้นทันที ไม่กล้าคิดว่ากระดูกพวกนั้นมาจากไหน หรือเป็นของใคร เสียงครืดคราดบางอย่างตามมาจากพุ่มไม้ใกล้หลุม แค่นี้ยังไม่พออิ่ม เสียงกระซิบเบาๆดังซ้อนกันเหมือนมีหลายเสียงพูดพร้อมกัน เขาวิ่งหนีต่อโดยไม่สนว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แม้ร่างกายจะอ่อนแรงแค่ไหน เขาต้องมีชีวิตรอดให้ได้ในคืนนี้ กลางดังคืน ความมืดยิ่งทึบขึ้นทุกนาที เขาเริ่มเห็นบางอย่างซ่อนอยู่ตามต้นไม้ ตามแนวเงา ดวงตาสีแดงคู่เล็กๆโผล่จากทุกมุม แต่ไม่ใกล้เกินระยะหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนถูกต้อน ถูกบังคับให้เดินเข้าลึกเข้าไปในเขตที่มันต้องการ เขาเริ่มเห็นเสาศิลาสลักยัน ผุผุปักอยู่ตามข้างทาง ห่างกันไม่กี่สิบเมตร คล้ายกับว่าบริเวณนี้เคยมีผู้คนหรือเคยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันบางอย่างมาก่อน แต่ตอนนี้มันเงียบเกินไป เย็นเกินไป และกลิ่นเน่าก็แรงขึ้นทุกที ในที่สุด เขาก็มาถึงบริเวณที่เหมือนลานโล่ง ใต้ต้นโพใหญ่ พื้นดินชื้นแฉะ เต็มไปด้วยรอยเท้าเลอะโคลน รอยเล็บ รอยคลาน และเศษเนื้อบางอย่างที่เหมือนถูกฉีกเอาไว้ อนุทินยืนนิ่ง ตาเบิกโพลง เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นรอบตัวเขา เขาหมุนตัวช้าๆ แล้วพบเงาคนร่างผอมกรอบหลายคน ยืนอยู่รอบวง ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร พวกมันค่อยๆย่างเท้าเข้ามา ท่าทางบิดเบี้ยว เดินสี่ขาบ้าง สองขาบ้าง ปากอ้ากว้างมีของบางอย่างห้อยต่องแต่งออกมา เหมือนลิ้นหรืออวัยวะเน่า เขาหันหลังแล้วพุ่งออกทันที เสียงตะโกนกรีดร้องดังไล่หลังมา ฝีเท้าพวกมันไล่ตามไม่ลดหลั่น เขาวิ่งแบบไม่มีจุดหมาย เหนื่อยจนหอบ ขาแทบทรุดลงกับพื้น รู้สึกว่าลมหายใจเริ่มสะดุด หัวใจเต้นแรงผิดปกติ เสียงทุกอย่างรอบตัว
เสียงทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดลงในพริบตา เขาล้มลงในร่องน้ำข้างทาง ร่างกายเปื้อนโคลนทั้งตัว ลมหายใจหอบขาดเป็นช่วงๆ ตาค้างจ้องขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ไร้แสงดาว น้ำตาไหลผ่านข้างแก้มอย่างสิ้นหวัง แล้วในหูเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงหลอนแบบที่ผ่านมา แต่มันฟังเหมือนเสียงจริง จงอย่ากลัวตอนนี้ พวกเขาทำได้แค่มองเจ้า เสียงชายชรา ฟังแผ่วเบาแต่หนักแน่น เขาหันขวับไปมองตามเสียงนั้น แต่ไม่มีใคร ไม่มีอะไร มีเพียงร่มไม้หนาและความมืด ใคร ใครอยู่ตรงนั้น อนุทินร้องออกไปด้วยเสียงที่ยังสั่น ไม่มีคำตอบกลับมา มีเพียงเสียงฝีเท้าเดินวนรอบตัวเขาอีกครั้ง เขาได้แต่ยกมือปิดหู หลับตาแน่น แล้วตอนนั้นเอง เขาเห็นเงาร่างของใครบางคนเดินผ่านในหมอก พร้อมเสียงกระซิบสุดท้าย อย่าเพิ่งตายคืนนี้ เขาหลับตาเพียงครู่เดียว แล้วก็ฝัน ฝันว่าเขาอยู่กลางป่าที่มีหมอกหนา เสียงพระสวดดังก้องรอบตัว เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายทิศทาง บทสวดไม่มีคำสาป ไม่มีคำขอ ไม่มีคำช่วย แต่เป็นเสียงเตือน เสียงปลุกให้เตือน เหมือนจะบอกเขาว่า ทุกอย่างที่เขาเจอมันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เขาสะดุ้งตื่นตอนฟ้าสาง ร่างยังเปียกชื้นแต่ฝนหยุดตกแล้ว แสงเช้าสีส้มอ่อนๆทำให้เขาเห็นทางข้างหน้าได้ชัดขึ้น เขาเดินต่อ เดินตามร่องน้ำเก่าๆที่คดเคี้ยวลงเนินลึกเข้าไปอีก แต่คราวนี้เขารู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป เสียงนกร้องเบาๆเริ่มกลับมา กลิ่นอายดินเริ่มสดชื่นขึ้น เสียงสายลมพัดใบไม้เหมือนยังอยู่ในโลกปกติ และในที่สุด เขาก็มองเห็นถนนลาดยางแคบๆตัดผ่านระหว่างต้นไม้ เป็นถนนจริงไม่ใช่ลูกรัง เขาวิ่งพุ่งไปตรงนั้นทันที แต่ก่อนที่เขาจะถึงขอบถนน เขาชะงัก เพราะเห็นร่างของชายชรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ฝั่งตรงข้ามถนน ชุดคลุมแบบพระธุดงค์สีเก่าคลุมตัว ท่านไม่พูดอะไร แค่ยิ้มและพยักหน้าเบาๆเหมือนรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อนุทินจะเดินเข้าไปหา แต่ในพริบตาเดียว ร่างนั้นกลับหายวับไป เหลือเพียงใบไม้ปลิวและเสียงลมเบาพัดผ่าน เขามองไปรอบตัว ไม่เห็นอะไรอีก เขาจึงค่อยๆก้าวเท้าข้ามขอบถนน แล้วหยุดยืนมองป่าที่เขาเพิ่งผ่านมา เขาค่อยๆพนมมือไหว้ให้กับป่าลึกตรงหน้า แล้วหมุนตัวเดินออกไปตามถนนที่เชื่อมต่อสู่หมู่บ้านเล็กๆปลายทาง ที่มองเห็นอยู่ไกลๆ เมื่อกลับถึงเมือง เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหลวงตาที่ไปทำบุญที่มีชีวิตสวัสดิ์กลับมา หลวงตาเพียงยิ้มบางๆ และบอกเขาว่า เจ้าคงเคยทำบุญกับพระธุดงค์ในอดีต บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เจ้ายังมีลมหายใจกลับมา อนุทินกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่จากวันนั้น เขาไม่กล้าขับเข้าซอยเปลี่ยว ไม่กล้ารับออเดอร์จากหมู่บ้านที่ไม่รู้จัก และที่สำคัญที่สุด เขาไม่เคยลืมคืนฝนตกที่เหมือนอยู่ในนรก และป่าเงียบงันที่ไม่มีแม้แต่ทางกลับออกมา บางที่ไม่ได้ลับแลเพราะซ่อนอยู่ แต่ลับแลเพราะมันไม่เคยอยู่บนแผนที่ตั้งแต่แรก ขอบคุณที่ติดตามออเดอร์หลอนหมู่บ้านลับแล เรื่องนี้ไม่มี จี พี เอส นำทาง มีแค่กรรมที่พาไป สวัสดีครับและพบกันใหม่ เรื่องเล่าจากไรเดอร์